และกลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ จดความกังวลออกมา แยกให้ออกว่าอันไหนแก้ได้ หรืออันไหนต้องวาง หายใจลึกๆ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เตือนตัวเองว่าความคิดไม่ใช่ความจริง ลดความเสพสิ่งกระตุ้นจิตใจ ทำกิจกรรมเล็กๆ ที่ทำให้รู้สึกว่าใจมั่นคงขึ้น หากทำห้าอย่างนี้ต่อเนื่อง แม้ความกังวลยังไม่หายไปทันที แต่คุณจะรู้ว่าคุณไม่ใช่ความวิตกกังวลนั้น และคุณมีเพียงพลังใจเพียงพอที่จะวางมันลงได้อย่างสง่างาม ใจที่มีสติจะไม่หวั่นไหว แม้พายุความคิดจะพัดมาแรงเพียงใด ขอให้คุณไม่รีบร้อนจะหายดี แต่ขอให้คุณดีต่อใจตัวเองระหว่างทางที่กำลังเรียนรู้จะอยู่อย่างสงบ สาธุครับ